น้องเจ้าคุณกับน้องภูมินมาเที่ยวบ้านยายนะคะ มาดูว่าเด็กๆจะทำอะไรกัน เห็นไหมคุณยายทำอะไรไว้ คุณยายตัดต้นไม้ เด็กๆมาช่วยกันเก็บกิ่งไม้ช่วยยายกันเร็ว ว้าวเก่งจังเลยพี่ดีมพี่ดีมเก่งมากเห็นไหมพี่ดีมเก็บแล้วพี่คุณมาเก็บ
แม่ดูนี่
โอ้โห น้องภูมินเก็บหรือยังครับ เก็บกิ่งไม้หรือยัง
แม่ดูนี่
โอ้ยพี่คุณเก่งมากเห็นไหมพี่ดีมมาอีกแล้ว พี่ดีมมาเก็บอีกแล้วว้าวพี่ดีม เก่งจังเลยค่ะโหเด็กๆทำความดีนะเนี่ยเด็กๆทำความดีนะคะโหเด็กๆทำความดี เก็บกิ่งไม้ให้ยายเลยเก็บเลยเก็บเลย
จับรถ
โหเด็กภูมินขี้โกงอ่ะ เห็นไหมพี่เจ้าคุณกับพี่ดีมเก่งจังเลยอ่ะน้องมิ้นมาเก็บกิ่งไม้ช่วยกันเร็วค่ะเร็วค่ะภูมินครับเก็บกิ่งไม้ช่วยกันครับเห็นไหมพี่คุณกับพี่ดีมอ่ะวิ่งมาเก็บกิ่งไม้แล้ว
แม่ไม่ทำนี้หรอกเก็บ
เก็บครับเห็นไหมเห็นไหมพี่เขาเก็บกิ่งไม้เห็นไหมพี่เขาเก็บกิ่งไม้อ่ะเห็นไหมพี่คุณทำความดีโหวันนี้แม่ให้100 ดาวไปเลยขยันมากพี่ดีมด้วยเมื่อไหร่ภูมินจะไปเก็บช่วยพี่เขาไปเลยลูกเห็นไหมพี่เขาไหมเห็นไหมพี่คุณไปเก็บขยะเห็นไหมช่วยยายนะสงสารยาย
ไปเก็บ
มีแต่คนขยันก็จะเสร็จแล้วเลยค่ะ
นี่เก็บแม่กินน้ำแกง
เด็กคนนี้ไม่ช่วยเพื่อนเลยเด็กคนนี้ไม่ช่วยเพื่อนเลย
กินน้ำ
กินน้ำอีกแล้วเก็บต่อลูกมันเก็บต่อใกล้จะเสร็จแล้วอุ้ยจะเสร็จแล้วเด็กๆเก่งจังเลยเก่งมากขอมากขอแผงเก็บเลยค่ะโอ้ความดีกันนะเห็นไหมภูมินกับน้องมิ้นน่ะทำช่วยพี่เขาด้วยภูมินครับมาเก็บขยะเร็วลูกมินเห็นไหมน่ะพี่คุณช่วยยายอ่ะพี่คุณช่วยยายนะพี่คุณมีประโยชน์นะวันนี้
ถ้ามีเลยเป็นคนถุง
หมดแล้วเห็นไหมพี่ดีหมดหรือยังคะ เลยเห็นไหม สะอาดแล้วเนี่ย
วันนี้
ใช่ท่อนี้เอาไว้ให้ยายตัดก่อนกับพี่เอิร์ธให้พี่เอิร์ธตัดก่อนแล้วค่อยเอาไปทิ้ง บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็วเด็กๆพี่คุณครับหน่อยบ๊ายบาย
แม่อุ้มอีก